สวัสดีครับ วันนี้ครูนวยแชนแนลนะครับ จะมาสอนการเซต นะเมาส์มาโคร เพื่อให้สะดวกต่อการเก็บเลเวลนะครับ การใช้สกิล รัวๆ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับการ นะใช้ใน war ได้ด้วยนะครับสำหรับ Knight โบเสา นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเพื่อนๆใช้ เมาส์มาโคร 1 ตัวที่ซื้อมานะครับ อาจจะเป็นตัวไหนก็ได้ แต่ของผมตอนนี้เป็น OKER นะครับ GM 368 นะครับเมาส์ OKER ผมเนี่ยราคาถูกมากนะ200 บาทเองนะ ไม่ใช่เพื่อนๆก็ลอง นะครับ เปิดค้น ใน Lazada หรือ Shopee หรือเว็บอื่นๆนะครับ ตามร้านนะ ในราคา 200 บาทนะ ก็เซ็ตง่ายแล้วก็ใช้งานง่าย นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากได้อุปกรณ์แพง แล้วก็ คุณภาพดีก็เป็นตัวเลือกนะครับ หรือยี่ห้ออื่นก็ได้ หน้าตาการเซตก็จะเหมือนกันนะครับ การทำงานที่เราจะทำก็คือเราจะเซตปุ่ม 4 หรือปุ่ม 5 ข้างเมาส์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นมาโครนะ หรือพูดง่ายๆก็คือเพื่อให้มันใช้สกิลบนคีย์บอร์ดแทนเราแทนการกดด้วยมือนะครับ เพียงแค่กดปุ่ม 4 หรือปุ่ม 5 ทีเดียวนะลำดับสกิลก็จะออกมา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับ ว่าจะเซตยังไง นะเหมาะกับเกมหลายๆ รูปแบบนะครับ แต่ในแร็กเรานี้เราสอน Ragnarok นะครับ มาที่มาโครนะอันอาจจะเป็นใช้คำว่า edit หรืออะไรต่างๆนะครับ ใน GM 368 ใช้คำว่ามาโครนะครับ เพื่อนๆก็มานะสร้างอันนี้ผมทำไว้ละนะหลายอัน นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสร้างก็สร้างอันใหม่มา สมมุติผมจะสร้างเรียกว่า test อ่ะ test macro แล้วกัน หรือเพื่อนจะสร้างอะไรก็ได้นะ แล้วแต่จำชื่อไว้ นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีโปรแกรมด้านขวาเนี่ยเห็นไหม ให้เราเลือก นะครับ มีทั้ง start record นะครับตอนนี้เราจะ start record ก่อน โดยกำหนดว่า ให้กด F2 1 ครั้งนะครับ ง่ายๆนะ เอาทำตามก็ได้นะครับ F2 ในที่นี้ผมเป็น skill Whirling Bash ผมจะใช้กดปุ่มมาโครเอาโดยที่แบบไม่ต้องกด F2 ที่คีย์บอร์ดเลยนะครับ ผมก็เลือก start record นะ ก็คือการอัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนคีย์บอร์ดหรือบนเมาส์ นะครับ ให้ลงไปอยู่ในรูปแบบของ ลูปคำสั่งนะครับ ก็กด start 1 ครั้งแล้วกด F2 1 ครั้ง เสร็จแล้วก็กดหยุด หยุด record หยุด อัดนั่นเอง เพื่อนๆก็จะได้อีเวนต์นี้มานะ มันก็คือการกด F2 ลงไป หน่วงเวลานิดนึงแล้วกดยกมือขึ้น นี่คือความหมายของ มาโครตรงนี้นะครับ ความหมายคืออะไร ก็คืออย่างเงี้ย เหมือนเพื่อนก็จะใช้สกิล Whirling Bash ใช่ไหม เพื่อนกด F2 นี่เราจะได้วงกลมอย่างนี้มานะ นอกนั้นเพื่อนๆก็ต้องการกดคลิกใช่ไหม คลิกเพื่อจะมี monster ตัวไหนที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนๆจะเอาสกิลไปใส่นะครับ ก็สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการสั่งให้มันคลิกด้วย ไม่เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ มันจะกด F2 แล้วมันจะขึ้นวงกลมอย่างนี้ไม่ได้คลิกนะ เอาใหม่ก็ไปที่มาโคร หลังจากได้กด F2 แล้วนะครับ ให้ทำการนะแทรก delay นะแทรก delay มา1ตัวก็คืออาจจะเป็น 10 วิก็ได้นะแต่ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวเรื่องเวลาเนี่ยค่อยมาว่ากันแทรก delay 1ตัวนะแทรกมาแล้วทำการ นะแทรกปุ่มคลิกซ้ายนะตัวนี้เซตง่ายมากนะครับ บางตัวก็โปรแกรมมาโครบางตัวอาจจะคลิกขวาแล้วก็ทำการเลือกปุ่ม left button อะไรเงี้ยนะแต่ของผมก็ง่ายเลย insert event คือ left button ก็คือการคลิกซ้าย1ครั้ง ผมก็จะได้คลิกซ้ายมาก็คืออันนี้คลิกซ้ายลงหน่วงเวลายกนิ้วขึ้นอย่างนี้ นะครับ โดยสามารถเอาไปทำได้เลยอันนี้เดี๋ยว จะแปะ ลูปคำสั่งไว้ให้นะครับเสร็จแล้วแก้อะไรนะครับ แก้เวลา นะเอาสัก10ก็ได้หรือ5ก็ได้นะของผมคิดว่าน่าจะดีสุดคือ5นะ เพราะว่า ลูปเวลาถ้ามันไวเกินปุ๊บเครื่องมาทำงานไม่ทันนะครับ มันจะ เหมือนเมาส์มันไวอ่ะมันสั่งให้คีย์บอร์ดทำงานไวแต่โปรแกรม run ไม่ทันอย่างเกมมัน run ไม่ทันนะครับ ก็เอาสัก5หรือ10ก็ได้ นะอันนี้ก็คือได้แล้วนะครับ สามารถไปใช้สกิลได้แล้วอ่ะเสร็จแล้วเราจะมาลอง สกิลกัน นะทำยังไง ข้อเน้นย้ำนะครับ อย่าลืมตรงนี้ อันนี้คือ special circle time ก็คือ ทำหนึ่งครั้งแล้วจบการทำ นะเราจะไม่เอาคือทุกครั้งที่เรากดมาโครเราจะให้มันคลิกใช้สกิลที่ปุ่ม F2 รัวๆ ก็คือพูดง่ายๆคือให้มันกด F2 แล้วก็คลิกเลือก เป้าหมายรัวๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องกดเลือก cycle until the key release นะครับ ตรงนี้จำเป็นมากกดตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วทำการ นะเซฟ นะเราก็ได้มาโครที่ชื่อว่า test macro เนี่ย เป็นการกด F2 แล้วก็คลิกรัวๆเดี๋ยวมาดูกันผลว่าจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วมาที่ main นะตอนนี้เราจะเซตมาโครที่เลข 5 ใช่ไหม นะเซตมาโครที่เลข 5 เราก็ไปที่เลข 5 ครับ กดเลือกมาโครนะพอกดเลือกมาโครปุ๊บคุณจะเลือกมาโครอันไหนล่ะ นะ สักครู่สักครู่ครับ เซฟก่อน apply นะครับ เหมือนมาโครผมไปขึ้นสักครู่นะ โปรไฟล์1ก็ถูกแล้ว อ้าว โอเค ผมรู้ละ ผมลืมอะไรนะ ผมลืม save นั่นเองเอาใหม่นะครับทำใหม่เลยนะกด F2 1 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วแทรก นะ delay ไว้ 1 ตัวนะครับ เอา 10 วิก็ได้นะแล้วก็แทรกคลิกซ้ายนะครับ เสร็จแล้วปรับ delay นะคลิกขวา modify นะครับ ปรับ delay ให้สัก 5 หรือ 10 ก็ได้นะครับ millisecond นะผมปรับไปที่ 5 นะครับ เสร็จแล้วกด save save เสร็จแล้วกด apply โอเค เราก็จะได้มาโครที่ชื่อว่า test macro มา เสร็จแล้วไปที่ main นะครับ เลือกปุ่ม 5 ใช่ไหมเราจะเอาปุ่มข้างๆเนี่ยนะครับ5เนี่ยเป็นมาโครเรานะ ก็ไปเลือกที่มาโคร เสร็จแล้วเราก็เลือกมาโครที่เราเซตเมื่อกี้นะ กดโอเค เสร็จแล้วกด apply การทำงานของมันก็คือนะ อันนี้ผมไม่ได้กด F2 นะ เพื่อนๆจะต้องเอาสกิลไปไว้ที่ F2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น double หรือ bowling bash ต่างๆ หรือสกิล pierce หรือสกิลอะไรก็ได้ ที่เราสนใจนะครับ เสร็จแล้วกด ข้างเมาส์ครับ ปุ่ม back หรือเลข 5 ที่เมื่อกี้ลองกดดูนะ เนี่ย คือผมกดใส่เลยนะครับ กดคลิกค้างไว้เลยแล้วใส่ที่นะ polling นะครับ มันก็จะสกิลก็จะออกอัตโนมัติเหมือนกับการที่ว่ากดเราเหมือนเรากด F2 แล้วกดคลิกใส่ monster นะ มันก็จะตีอัตโนมัตินะครับ มันก็จะตีอัตโนมัติอ่ะ เสร็จแล้ว มันจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมจะทำให้ดูนะ มีประโยชน์ง่ายๆเลยครับ ในการโบผู้เล่นใน PVP นะ หรือ Guild War นะครับ หรือง่ายๆเนี่ยครับ ผมลองโบจะโบตัวนี้นะ ลองโบเล่นนะครับ สักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ ผมรู้ละ มันโบแค่ครั้งเดียว เพราะว่าเราลืม นะครับเซตตัวนี้นะ เซตให้มันวนนะ ต้องเซตให้มันวนทุกครั้งเลยนะขอโทษครับ อันนี้ผมลืมนะ แล้วกด apply อีกรอบ โอเคนะ นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ มาโครการใช้สกิลอ่ะแทบจะคลิกค้างไว้เลยนะครับ หรืออันนี้เราสมมติ add เพื่อนเป็นเสานะครับ แล้วเราลองโบเห็นไหม ไม่หยุดเลย นะครับ ผมไม่ได้กด F2 หรือว่ากดอะไรเลย นี่ก็ง่ายๆนะครับ นี่สดๆเลยครับนะฮะทำไปแก้ไขไปให้เห็นเลยว่า นะผิดพลาดก็เห็นนะ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆ เราก็ได้เลย นะครับ ได้เลยครับ แบบสามารถ นะนำไปใช้ กับทุกสกิล ทุกสกิลคืออะไรทุกสกิลจริงๆนะ เดี๋ยวจะ นี่ผมขอ เป็นของปั๊มก่อนเนาะ นะครับ ทุก skill จริงๆมีอะไรอีกที่ลองได้ทดสอบตรงนี้ลอง นะครับ ลองกับ Arrow Shower ผมจะเอา Arrow Shower นะครับไว้ที่ F2 นะ เนี่ยเอา skill Arrow Shower ไว้ที่ F2 นะครับแล้วลองกด skill กด macro ดู นะเห็นไหม นะครับ นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะยิง Arrow Shower รัวๆ นะครับไปที่พื้นที่ที่เราต้องการตามระยะที่มันยิงได้ นะครับ ก็จะมีประโยชน์มากหรือถ้าเอา double staff เข้ามามีมอนเพื่อนๆก็เอาเมาส์ macro จี้ นะครับกดปุ่ม macro นั้นจี้ที่มอนเลยมันก็จะยิงออกรัวๆอ่ะเสร็จแล้วมาเข้า concept ที่2นะครับว่าแล้ว กับ Knight Bow เนี่ย นะโบเสาเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับมีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์แน่นอน เพราะว่าเราจะต้อง add ชื่ออันนี้ผมสมมุติตัวเนี้ยเสกน้อยเนี่ยมันเป็นเสาใช่ไหมครับ เราต้องทำการโบอ่ะทุกครั้งที่เพื่อนๆโบอ่ะนะครับ อันนี้คือแนะนำนะที่เซตแบบนี้คือทุกครั้งที่เราจะโบเสาเนี่ยเราจะต้องเปิด Ctrl Z ขึ้นมาใช่ไหมครับพอเปิด Ctrl Z ขึ้นมาปุ๊บเราอ่ะเวลาโบอ่ะโบชื่อเพื่อนนะครับเพียงแค่เรากด Shift ค้างแล้วเรากด macro ที่ชื่อเพื่อนนะครับ มันก็จะโบเสาลักษณะนี้ ผมจะไม่ set Shift ไว้ใน macro นะเพราะว่ามันจะมีประโยชน์มันจะค้างหรือมันจะพิมพ์อะไรเงี้ยลำบากนะครับผมจะให้เพื่อนๆกด Shift แล้วโบไปอย่างเงี้ย นะมันง่ายมากนะครับเพียงแค่ว่าคุณอยากโบอ่ะโบเสานะคุณก็กด Shift ค้างแล้วกด macro ลงในชื่อเพื่อนนะฮะคุณก็โบไปแต่ทีนี้มันมีอีกหนึ่ง concept ก็คือเวลาคุณโบอย่างเงี้ยแล้วคุณจะปั๊มยังไงใช่ไหม ใช่ไหมครับคุณจะปั๊มยังไง นะเวลาที่คุณจะปั๊มอ่ะโบไปปั๊มไปเพื่อนๆสังเกตว่าเวลาเราโบเสาเนี่ย เวลาเพื่อนๆจะปั๊มใช่ไหมเพื่อนๆจะต้องหยุดโบก่อนแล้วก็กดปั๊มเช่นเพื่อนๆเอาปั๊มไว้ นะเพื่อนๆอาจจะเอาปั๊มเนี่ยไว้ที่ F1 ใช่ไหมเพื่อนก็ต้องหยุดเนี่ยโบไปโบหนึ่งที นะเพื่อนก็ต้องหยุดมาปั๊ม มาปั๊มใช่ไหม อย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลา นะมันจะเสียเวลามากเพราะฉะนั้นเราจะมาสอนเทคนิคการโบไปนะครับแล้วปั๊มไปได้ด้วย นะเพื่อสะดวกต่อ นะครับ การโบเสามากๆนะครับมันจะทำให้โบไม่หล่นนะครับ ก็ควรจะทำทุกคนนะ เริ่มแรกก็คือเราเอาปั๊มไว้ตรงไหนนะครับเราจำไว้ อันนี้คือแถบปั๊มที่1แถบปั๊มที่2แถบปั๊มที่3แถบปั๊มที่4สมมุติผมเอาไว้แถบปั๊มที่4นะครับ แถบปั๊มที่4นะ ช่องแรกสมมุติเป็นปั๊มเลือดช่องที่2เป็นปั๊มบูอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆกด เนี่ย ปุ่มคีย์ลัดขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาดูแถบคำสั่งว่า แถบที่ 1 เนี่ยให้เป็น F1 ถึง F9 ใช่ไหม แถบที่2เนี่ยเป็น1ถึง9เนี่ยผมตั้งแบบนี้นะ แถบที่3เนี่ยเป็น Q จนถึง O แถบที่4เนี่ย ก็ไล่ลงมา อันนี้แล้วแต่เพื่อนเพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆเอาอะปั๊มไว้ไหน ทีนี้ผมเอาปั๊มไว้ปุ่มแถบที่ 4 อันที่ 1 แถบที่ 4 อันที่ 2 ก็คือ skill bar ที่ 4 1 กับ skill bar ที่ 4 2 นะแต่ก่อนมันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ทีเนี้ย เวลาเราโบเพื่อนๆจำได้ไหมว่าเราต้องกด shift ด้วย เพราะฉะนั้นคอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับ คอนเซปต์คล้ายๆกัน เราจะโบไปปั๊มไป เพราะโบทุกครั้งอ่ะโบที่ชื่อเพื่อนเรามาโคโบใช่ไหม เราต้องกด shift อยู่แล้ว การที่เราจะปั๊มไปด้วย แล้วก็โบไปด้วยก็คือการเพิ่ม ให้กด shift นะครับ ไปที่ปุ่ม A อ่ะผม shift A แล้วกับ shift S อย่างนี้ shift A หมายความว่าอะไร ทุกครั้งที่เราโบใช่ไหมเรากด shift ค้างแล้วกด bowling bash ไปที่นะชื่อเพื่อนนะครับ และเวลาเราจะปั๊มเราก็แค่กดตัว A เพิ่มเพื่อปั๊มเลือดกับกดตัว S เพิ่มเพื่อปั๊มบูลองกดโอเคไปก่อนนะอ่ะเอาใหม่ นะครับอ่ะดูนะ เนี่ยผมก็ทำการโบที่ชื่อเพื่อนโบ อันนี้ผมไม่ได้กด shift พอกด shift ปุ๊บมันก็เริ่มโบที่ชื่อเพื่อนนะเพื่อนๆจะสังเกตว่า เลือดผมลด SP ผมลดละ ทีนี้ผมอยากปั๊มผมไม่ยกโบเลย ผมก็กด นะ ปั๊มรัวเลยครับโดยกด A เพิ่มเองเพราะว่าเรากด shift ค้างไว้ตลอดนะบุมันอาร์ SP เราหมดเราก็กด นะปั๊มขึ้นนะเพราะฉะนั้น ปั๊มไปโบไปนะสบายนะครับเนี่ยปั๊มไปโบไปสบายเห็นไหม นะโอ้ยศัตรูมาแล้วนะครับโดนโถมโดนโถมอ่ะปั๊มอ่ะปั๊ม แต่เราก็ยัง bowling bash อยู่ นะครับลองเอาไปปรับใช้กันดู นะวันนี้ก็มี trick เล็กๆเพียงเท่านี้นะครับ ถูกบ้างผิดบ้างเนาะก็สดๆกันเลยทำให้เห็นนะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ